ครับสวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหมองสุบอนนะครับ ที่กำลังมองหาอยู่เลยว่าไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งน้ำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ก็ดี เปิดราคางัวแม่แยกลูกด้วยครับเด้อ นี่ ครับผม ลูกตัวที่สองครับ นมไข่ไข่กัดคัดอยู่ครับเพิ่งแยกไปครับ ลูกหาหกเจ็ดเดือนครับ มึงเลยครับพี่น้องนะ แดงดีสีแดงดีแดงเข้มดีครับ ความสูงแม่อยู่ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับถือว่าได้ใหญ่ครับ ไทยกลางไปหาใหญ่ครับ รับประกันแข้งขาขาทกขาถอแล้วครับเดือนหนึ่งครับ กกหางหัวหางลามดีเลยขอเข้าลงมาอีกครับ เปิดราคาให้พี่น้องแบ่งไปเลี้ยงเด้อครับลูกตัวที่สองครับถือว่าได้สดครับ หมื่นหกพันห้าร้อยเด้อครับเอากับพี่น้องเด้อลดราคาให้เด้อพี่น้องเด้อนี่เอา หูดำดีดีครับได้เครื่องดำเครื่องบนหน้าโหนกนวลครับหน้ารอดีครับเบิ่งเลยคอขาดำ เล็บดี เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังนะกินหญ้าดีดีครับเชียงสำคัญเราเป็นรายเลี้ยงนะครับเมื่อแม่นี่เชียงดีแล้วครับ ครับ ผมมา ปล่อยกินหญ้าครับอยู่ข้างริมสาริมหยังพอได้เล่มอยู่ครับนั่นแหละ เบิ่งหลอดครับนมตึงๆเลยครับนมไข่ๆเลยนมทอกันดีดีนมซีครับตอนนี้จริง มือเรื่องน้ำใจน้ำลางย้อนดีครับกินหญ้าดีดีครับปากใหญ่ๆ ครับ นี่งามครับพี่น้องเด้อ เอาไปก็ ตีท้องว่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาไปครับให้พี่น้อง พอผมว่าติดตรวจท้องมันก็โทรหาหมอหมอบ่ว่างก็เลยเอาตามนั้นแหละครับ ตีท้องว่างครับพี่น้อง ให้พี่น้องวัยรุ่นเรา ครับกันมันขึ้นก็ใส่เอาไว้กันมันมีท้องก็ดีไปครับเป็นกำไรครับ ตั้งเกียร์ก็ ขายไปหลายตัวอยู่นี่ครับไปท้องน้ำไปออกลูกน้ำครับ พอเฮากับบ่ได้ตรวจมันมันบ่มีเวลาครับ หมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้องเอา ครับส่งให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมปล่อยคลิปไล่กันเช้าๆเลยครับไล่กันซึมมือเลยแหละครับ ครับงามๆครับ รับประกันเลยตัวนี้งามกับสีสันได้หนังดีครับ นั่นล่ะ สำคัญว่าเชียงเด้อพี่น้องเด้อเชียงจับได้บายได้บ่พองว่างแว่งๆนั่นล่ะเบิ่งวนให้เบิ่งพี่น้อง ทุกซอกทุกมุมครับ เครื่องดำเปื้อๆครับ พี่น้อง สีสีดีครับแดงดี กับงามดี นั่นแหละ น่าเลี้ยงเลยครับงัวแม่นี่ครับ อ๋อ ร้อยสี่สิบสามบวกลบครับไปห้าร้อยสี่สิบห้าครับถือว่าได้ ก็น้อยครับหนางามครับหนาโหนกโน่น ไปหูดำหูโบดครับ หมื่นหกพันห้าร้อยครับเอาครับ ได้เร็วครับพี่น้องได้เร็ว ชื่อแม่แยกหลวงสิไปมันได้เร็วครับ ว่าเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ ก็คลิปให้เบิ่งแต่เช้านี่แหละครับผม เย็นดีดีเย็นเชือดดีดีครับ เบิดหาหมู กับแยกจากหมูมากกับบ่ฮ้นบ่ให้ปานใดหรอกครับก็ถือว่าได้นะตัวนี้ว่าแม่นี่นิ่งดีอยู่ ครับ บ่เปิดบ่ฟัดบ่ฟังวังวังนะครับ มีสายเข่าอยู่ครับ ค่าไทยวิโออยู่เดี๋ยวโทรกลับครับผม นั่นแหละเอาให้มันได้จักหานาทีกันเพิ่งได้สี่นาที ครับผม อ้าวโทรมาครับส่งให้เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอ ขอบคุณเด้อครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับเบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไปครับ มากระจัง ว่ากันโทรหากันครับสบายสบายครับ แลนส่งให้เลยครับ ไม่ได้ยากครับ ครับ แลนเองส่งเองครับพี่น้อง ครับผม ครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ